จ๊ะเอ๋ พี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันสุขุสุขคนแล้วจ้ะคิดฮอดกับบ่ประเทศวิดีโอให้พวกเจ้าเบิ่งหลายมือ พวกก็คิดฮอดพวกเจ้าอยู่จ้าแล้วพวกก็ยุ่งไหมจ้ะ ก็บ่ยุ่งหยังหรอกจ้ะก็ยุ่งจังซี่แหละจ้ะยองๆแยงๆแยงๆยองๆไปช้อปปิ้งมาแล้วมั้ยก็บ่ซื้อของหลายดอกจ้ะซื้อน้อยเดียวก็มี อีหยังซื้ออัน อีหยังก็อันแฟนคลับถามว่าขนมเส้นแม่ยายเจ้ากินยี่ห้อใดมันคือเส้นงามจังซั่นนี่แหละจ้ายี่ห้อนี้ล่ะ เป็นเป็นเขาเอิ้นว่า rice stick จังซั่น มันเป็นภาษาจีนเขาก็อ่านบ่ออกมันสิมีสีอันอันนี้มันสิเป็นสีแบบนี้เนาะจ้ะเนาะสีแบบนี้แล้วมันสิมีอันนึงที่เป็นสีส้มแล้วก็สีเหลืองมันสิมีสองสองแบบ มันก็แซ่บคือกันจ้ะแบบเดียวกันเลยอืมปกติจับโยนขึ้นนี่แหละจ้ะ มื้อนี้ข่อยเฮ็ดอีหยังสู่พวกเจ้ากินฮู้บ่ ข่อยเฮ็ดอัน สิซุปหน่อไม้บ่ข่อยนึ่งข้าวแล้วกับต้มหน่อไม้ไว้สิซุปหน่อไม้สู่กินเนาะจ้ะเนาะให้มากินน้ำข่อยเด้อกับอันทอดปลาสลิดนี่ทอดปลาสลิดกับอัน อันนี้อัน กุ้งอบไหมจ้ะกุ้งอบให้ของอีหลาดอกนี้อีหลาสิกินอืมอีหลาบ่ออกกล้องน้ำแม่แล้วก็กับสิต้มอัน สิต้มลูกชิ้นให้อีหลานี่นี่ต้มลูกชิ้นนี่ ลูกชิ้นนี่แซ่บพี่น้อง มาต้มกินเอามาปิ้งเอามาย่างเอามาเฮ็ดอ่า ก๋วยเตี๋ยวไหมจ้ะแซ่บอืม แล้วก็อัน อีหยังอีกกับหมูหมูอีหยังก็ล่ะก็ไปช้อปปิ้งซื้ออัน หมูบดไหมจ้ะหมูบดมาใส่ช่องฟรีซไว้ มันไว้เฮ็ดพวกอันนี้ล่ะจ้ะกับอันมันเป็นอันเขาเอิ้นอีหยังอันอันนี้มันสี่ สี่ สี่ดอลลาร์เจ็ดสิบเซนต์เนาะจ้ะเนาะเป็นหมูสามชั้นจ้ะงวดนี้มันได้อันเป็นแพ็คน้อยเห็นบ่แพ็คน้อยซื้อยูโค นี่ซื้อ ทุกทุกเที่ยมันจะเป็นแพ็คใหญ่มันสิมีห้าชิ้นมันนี่แพ็คน้อยมีสองชิ้นไหมจ้ะมีสองชิ้นอันนี้มีสามหนึ่งสองสามมีสามชิ้นอันนี้มีสองชิ้น เห็นบ่ เดี๋ยวค่อยใส่ช่องฟิตไว้นะจ๊ะเนาะเดี๋ยวมันสิอากาศมันร้อนมึงเฮียข่อยเด้อเดี๋ยวมันสิละลายหมดมันสิอัน คันละลายมันสิ กินออกนี่เนาะจ๊ะเนาะพอเขาซื้อมาใหม่เขาก็ต้องใส่ช่องฟิตไว้เลยเห็นบ่ พออากาศมันร้อนมันเอาไว้ข้างนอกบ่ได้โดนไหมจ๊ะเห็นบ่ อากาศร้อนอีหลีเลยจ้ะพี่น้องทุกผู้ทุกคน นี่แหละเห็นบ่ช่องช่องฟิตข่อยโล่งเลยเด้เราบ่ไปซื้อของมาหลายไงพากันไปเที่ยวแล้ว สิยัดไปสิเดี๋ยวจะยัดใส่เลยนี่ แล้วก็กับอันใส่กรอกใส่กรอกจ้ะใส่กรอกฝรั่งนี่ก็ซื้อมาหลายอัน ว่าซื้อมาหลายอันเพราะหยังเพราะว่าลุงลุงมันสิมานอนเฮียนนำไงว่าวันนี้ไปอันพากันไปเที่ยวสิมานอนเฮียนนำก็เลยซื้อซื้อมาตุนไว้เฮ็ดบาร์บีคิวเฮ็ดหยังให้ลุงกินเห็นบ่จ้ะซื้อมาตั้งหลายอันแต่อันสี่อัน ห้าอัน อันนี้เป็นสีแดงเห็นบ่ห้าอัน หกอันเห็นบ่ใส่ช่องฟิตไว้ก่อนนะจ๊ะเนาะ อากาศมันร้อนเลยจ้ะ เฮ็ดบาร์บีคิวเพิ่นมานอนนำสองคืน ก็เลยซื้อมาตุนไว้เวลาเพิ่นมาก็ได้เฮ็ดให้เพิ่นกินไง เอาอันเฮ็ดหมูสามชั้นเฮ็ดอันนี่ล่ะให้เพิ่นกินจ้ะเฮ็ด หมูสามชั้นเฮ็ดบาร์บีคิวนี่ล่ะจ้ะให้เพิ่นกิน นี่ว่าก็สิยัดเข้าไป ยัดได้อยู่เด้เพราะว่าตู้เย็นโดเรมอนไง <laughs> แล้วก็ซื้อองุ่น องุ่นเป็นจะแซ่บบ่องุ่นแดง ยังไม่มีเด็ดเอาไหมพี่บีพี่พี่เด็ดเอา พี่โม <laughs> แฟนคลับสุผู้สุคนทั่วทีปทั่วแดนมามามาเด็ดเอาเห็นบ่บ่มีในเลยจ้ะองุ่นแดงเห็นบ่ แซ่บหวานพี่น้องมันสิมีองุ่นแบบนี้แล้วก็องุ่นดำองุ่นเขียว บ่มีทุกอย่าง มีทุกอย่างเลยจ้ะแล้วก็กรอบบ่กรอบสดอีหลีได้บ่ได้ว่าเล่นมันสด แล้วกินดังขวบขวบเลยเด้พี่น้องสิบอกให้ ใส่ตู้เย็นเลย ใส่ตู้เย็นเลยเวลาสิกินก็ค่อยเอาออกมาเห็นบ่ สิกินก็ค่อยเอาออกมาวันนี้เขาได้หยัง บักแตงโม เขาอยากเคยกินมาบักแตงโมเหลือง แตงโมเหลือง ที่ถุงสีขาวนี่เป็นร้านเอเชียเลยจ้ะ นี่แตงโมเหลืองงามบ่ งามมือข่อยเลยเนาะแดงเออคือ เหลืองเป็นหำพระลูกอย่าให้บาปเด้อ <laughs> หำพระเหลืองเนาะเพิ่นว่า <laughs> อ๋อเพราะว่าพระไม่ใช่พระเหลืองสาธุใจบาป <laughs> โมเหรียญชื่อ <laughs> เห็นบ่อย่างเออ มันแซ่บได้จ้าหวานเห็นบ่อืม พี่เจ้าเลยข่อยใส่ถุงไว้แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เย็นๆแล้วก็มากินมาจ้า อันไม่กินซุปหน่อไม้น้ำข่อยเด้อข่อยซุปหน่อไม้กับอันอันป่นปลาซาบะ ป่นปลาอันบ่แม่นซาบะเขาเอิ้นปลาสากข่อยก็บ่ฮู้กันมันปลาสากกับซาบะอันเดียวกันบ่ข่อยก็บ่ฮู้กันแต่ถ้าพี่เอิ้นปลาอันปลาสากมันแซ่บไปจ้ะป่นแฟนก็ว่าอย่าตัวข่อยได้ย้ายไปสิลองป่นกินเบิ่งซั่นบ่ตัวแฟนคลับอยู่ออสเตรเลียนั่นคืออยู่ต่างประเทศปลาอันปลาสากมันมีเอ่อแถวยุโรปแถวออสเตรเลียไม่มีเหมือนจ้ะไปช็อป ยู แอล ดี หรือยูโคนะจ้ะเอามาป่นแซ่บกว่าปลานิลอีกบ่คาวปลานิลป่นยังว่าคาวแม่นบ่ ปลาทูป่นก็ยังว่าคาวแม่นบ่แล้วปลาอันปลาสากนี่บ่คาวแล้วสีขาวจูนพูนคือข่อยเลยอีหลีอืม ไปป่นกินแล้วข่อยป่นซุปพวกเจ้ากินอีกมื้อนี้ แล้วก็อันข่อยสิป่นปลาป่นปลาอ่าปลาซาแล้วก็อัน ยำยำหน่อไม้ยำบ่แม่นยำหน่อไม้ส้มเด้ยำหน่อไม้ยำหน่อไม้แบบบ้านเฮาแม่จ้าแล้วก็ทอดปลาสลิดเนาะแล้วก็นึ่งข้าวเหนียวเห็นบ่จ้าบ่แม่นไหม้แล้วบ่มันจะเว้า ว่าหน่อไม้ข่อย ต้มพี่น้องต้ม นี่มันเป็นจังซี่ข่อยซื้อข่อยซื้อข่อยซื้อมาไว้ ข่อยซื้อมาไว้ตอนนั้นใช่ปะนี่มันเป็นสิมันสิเป็นกองสิเห็นป่ะน้องน้ำไม้นี่ข่อยเอาไปข่อยเอาไปสุปนี่ เอาไปแกงอะไรจะเอาแกงก็ได้มันสิเป็นน้ำเยนางเห็นบ่น้ำเยนางอยู่ข้างใน น้ำยานางนี่ รู้จักน้ำยานางบ่ อืมฮู้อยู่ดอก ขนาดข่อยงูก็ดอกข่อยก็ยังฮู้พวกเจ้าฉลาดก็ข่อยพวกเจ้าฮู้อยู่ดอกน้ำยานางอะนะเห็นบ่แล้วก็อันนี้อัน นึกก่อนนึกก่อนเพื่อสินึกได้อัน หน่อไม้ส้มนะหน่อไม้ส้มนะอืม นะหน่อไม้ส้ม เห็นบ่ ไปซื้อมาไว้พอซื้อจังซี่มาซื้อมาตุนไว้กับบ่เสียบ่จ้ะมันเป็นของมาของดองเนาะบ่เสียนะจ๊ะเนาะแล้วก็ บักแข้งอืม มะแข้ง พวกเจ้ารู้จักมะแข้งบ่ก็สิเอามากินอืมมะแข้ง มะแข้งนี่อันนี้สองสองดอลลาร์เด้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่นบ่แม่นสองดอลลาร์บ่ เดี๋ยวก่อน มะแข้ง อืม ไม่ใช่บ่ให้ปีนมานี่ สองดอลลาร์เก้าสิบเก้า สองดอลลาร์เก้าสิบเก้าเซนต์นี่มะแข้งนี่นะ นี่เห็นบ่ เดี๋ยวเห็นบ่เนาะพวกเจ้านี่เนาะมันคือตัวซื้อตัวน้อย สองดอลลาร์เก้าสิบเก้าเซนต์มือสั่นปานขี้เหล้าโลดมันหิวข้าวไหมจ้ะข้าวเที่ยงบ่ทันได้กินอยู่แล้วก็อัน ผักนี่ ผักนี่กำละหนึ่งดอลลาร์เก้าสิบเก้านี่ งามบ่งามมือข่อยเลยเนาะหนึ่งดอลลาร์เก้าสิบเก้าอันนี้ ร้านเอเชียนี่ได้เท่านี้ได้สองบิลร้านเอเชียเพราะว่าซื้อบ่หลายไง <laughs> ได้สองบิล ตั้งแต่บ่หลายซ้ำนี่ก็หมดสี่สิบดอลลาร์เด้นี่เฉพาะซ้ำนี่แล้วก็ซื้ออันแฟนคลับว่าหมากแลดีดว่าสัญญาว่าซั่นก็เลยเออเดินตามอันแฟนคลับนี่ก็ซื้อมาสองถุงก็ซื้อมานั่นมันหมดแล้ว ก็ซื้อมาอีกสองถุงมันแซ่บมันคือหัวไชเท้านี่จ้ะนี่สองถุงสองถุงนี่อ่าหกดอลลาร์ห้าสิบเซนต์เด้เพราะว่าเพิ่นแกะเพิ่นแกะอัน เพิ่นแกะอัน เอาแต่หน่วยมาให้เฮาแหมมันก็เลยแพงจักหน่อยแต่เฮาซื้อเป็นที่มีก้านมีหยังมันก็บ่แพงเด้ก็บ่แพงปานใดอันนี้มันแพงอยู่นี่ แต่ก็บ่แพงหรอกว่าเพิ่นขายเนาะแม่นบ่ถ้าเพิ่นถ้าเพิ่นแพงเพิ่นก็บ่ขายเพิ่นเก็บไว้กินเพิ่นบ่เข้าใจว่าบ่ข้อยสิมากินกับซุปหน่อไม้แล้วก็กับอัน ป่นปลาอันปลาสาดเนาะข้อยสิเอาไว้ถุงนึงเอาใส่ตู้เย็นไว้อันนึง เนาะข้อยสิแยกไว้ เอาไว้นี่ล่ะอันนี้ข้อยก็สิมากินเนาะเอาสิแยกไว้นี่ล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวข้อยสิกินข้อยจังสิเอาเป็นล่างเอาไปจัดผักงามๆคือข่อยนะจ๊ะเนาะกับบักเขีย บักเขียอิหยังบ่ฮู้นี่บักเขียฝาแฝด นะ คือหำหมานี่เนาะเขียฝาแฝด นี่เนาะ เอามากินกับซุปหน่อไม้เนี่ยจ้ะเนาะเอาไว้นี่ก่อน แล้วข่อยก็เฮ็ดกับข้าวข่อยก็สินี่ไปเฮ็ดข่อยได้หยังมาอีกเนาะนี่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 ข่อยมาอวดพวกเจ้ากันยายชมพู่ขี้อวดแฟนข่าวว่าโอ้ยยายชมพู่ขี้อวดเอ้าบ่ขี้อวดเด้อข่อยขี้ลงส้วมเด้อข่อยสิบอกให้ข่อยบ่กล้าอวด <laughs> ขี้ลงส้วมเด้อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวบอกไป อย่าด่าข่อยเด้อจ้าอย่าถืออย่าซ่าข่อยนี่สิแหละจ้าคนผิดบ้าถ้าพวกเจ้าถือซ่าข่อยแสดงว่าพวกเจ้าเป็นบ้าก็ข่อย <laughs> แม่นบ่จ้าบักเฟียงมะเฟียง มะเฟียงมะไฟมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอมะแฟงแตงโมชายโยโหฮิวเพิ่นว่าเห็นบ่จ้าเห็นบ่มาเฟียง <laughs> สิบักเฟียงมาข่อยสิมากินกับหยัง สิมากินกับแก้วนี่แหละจ้ะกับแก้วกับพริกเกลือนี่แหละจ้ะแล้วก็กินกับหมากกระทกโลกนำอืมส้มนะนี่ส้มตาหวานนี่จ้ะนี่บอกให้บักเฟียงนี่ไปใส่นี่ว่าสีงามบ่สีอกหัก สีอกหักพี่น้องสีม่วงอกหัก สีแดงความรักเอ้ยไม่แม่นสีแดงแรงฤทธิ์สีชมพูความรักนะแล้วข่อยซื้อข่อยซื้อชมพูได้เห็นปะให้มีความรักมาจาก คนกำลังมีความรักสิจ้ะสีชมพู <laughs> คนแล้วเอาไปยายชมพู่กี่มุกกึด <laughs> แนวเธอ แนวเธอเธอห้อนไปน้องเฮียแต่เฮียสะ แล้วมันใหม่หรอ จะว่าเพิ่มใหม่ ต้มให้มันสุกจ้ะเอ้ยหน่อไม้หน่อไม้ที่มาซุปมาซุปแซ่บๆซุปพวกเจ้ากินเนี่ยเคียงข่อยมีแล้วนี่นี่เคียงข่อย มีแล้วบักพริกข่อยเหลืออยู่น้อยหนึงบักพริกตำไว้อีหลาตำอันนี้ก็อีหลาตำอืม แล้วก็มีปลาแดก นี่ บ่เป็นปลาแดกตัวนี้น้ำปลาน้ำปลากับผงชูรสปลาแดกอยู่พี่ปลาแดกอยู่พี่ นี่ ปลาแดกอุ้ยนี่แหละเคียงปรุงข่อยแล้วก็บักนาวบักนาวบักนาวข่อยคั้นน้ำใส่ช่องฟิตไว้นี่เขาออกมาละลายเนาะ เห็นบ่บักนาวข่อยได้จ้ะบักนาวข่อยบักนาวข่อยเอามาจากต้นปลูกเองอืมแต่ว่าอันนี้ปลูกบ่ขึ้นพี่น้องหน้าหนาวมาตาย บักฮุงงามบ่ จะหลับบินอยู่ใส่บักฮุงนะจ๊ะ มื้อนี้บักฮุงถูกเด้อสิบอกให้ บักฮุงหน่วยละ เก้าดอลลาร์มื้อนี้เห็นบ่หน่วยงามบ่ เก้าดอลลาร์ถูกมื้อนี้อืมถูกก็ซุมื้ออยู่งามมา เห็นบ่แต่ว่าเขาบ่ตำมื้อนี้เพราะอาหารข่อยมันกินหลายไงมื้อนี้ข่อยข่อยเฮ็ดทอดปลาสลิดแล้วก็ยำอ่าซุปหน่อไม้แล้วก็อ่าที่อ่าป่นปลาบัดนี้ก็เลยสิบ่ตำบักฮุงสิเอาไปตำมื้อรุ่นมันงามคักเนาะมึง สดๆได้จ้ะเห็นบ่คันอยู่ซิดนีย์ปลูกบักฮุงติดอยู่เด้ข่อยไปเที่ยวซิดนีย์ข่อยเห็นต้นบักฮุงหลายหลายข่อยอยากลักเด็ดมาว่าซั่นเห็นบ่พ่อใหญ่ว่าเอามาบ่ได้เจ้าคนเอามาบ่ได้เจ้าซั่นพ่อใหญ่ว่าเอาเอาเอาอาหารผลไม้จากซิดนีย์เข้ามาเมลเบิร์นบ่ได้เด้ คันมาถึงเขตเมลเบิร์นแล้วเพิ่นสิมีถังขยะเด้จ้ะถังขยะเฮาเอาผลไม้เอาหยังถิ่มเลยอืมเอาเข้ามาบ่ได้จ้ะเพิ่นย้านเชื้อโรคขนาดประเทศเดียวกันเด้ยังเอาข้ามเขตกันบ่ได้อีหลีบ่ได้เว้าเล่นอืมไม่ได้โม้นะเรื่องจริงแม่นบ่จ้ะอืม <laughs> ผู้ใดอยู่ออสเตรเลียสิฮู้เลยจ้ะ <laughs> อีหลีแล้วก็ผักแพรวผักแพรว ผักแพรวงามแต่งามว่า อืมบ่ผักแพรวจ้ะผักแพรวแฟนเขาว่ายายเจ้ากินผักแพรวนั้นบ่เผ็ดบ่ยายว่าซั่นว่า บ่เผ็ดจ้ะแซ่บอืม อืมข่อยเอาไปเสียบไว้อยู่ติดแล้วเด้อืมคันมันบ่ติดมันสิเหี่ยวสิแห้งแม่นบ่คันมันติดมันสิชุ่มชื้นคือข่อยนี่เห็นบ่ข่อยไปเบิ่งข่อยหดน้ำเมื่อวานนี่ติดแล้วพี่น้องเพราะว่าเพราะว่ามันชุ่มชื้นคือข่อยไงมันบ่เหี่ยวอืม บ่แล้วก็ผักแมงดา อืม ผักแมงดา บ่แม่นผักแม่เล่าเด้ผักแมงดา อืมผักแมงดาพวกเจ้าจะเข้าใจผิดว่าผักแม่เล่าบ่แม่นได้จ้าผักแมงดา อืมเห็นบ่ คนอีสานเป็นผักแมงดา แล้วก็ นี่ ผักกาดอหย่างพวกนี้เป็นถุงนี่ นี่ถุงละสามดอลลาร์ สามดอลลาร์ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคค่อยกลับเข่าก่อนพี่น้อง เข่าข่อยว่ามันอันนี้หรอเดี๋ยวจะไปเบิ่งก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยกลับได้แล้วพี่น้อง บอกวิธีกลับเข่าไปสุดยอดเลยเห็นปะเห็นบ่จ้าเลี้ยวเห็นบ่จ้า <laughs> วิธีกลับเข่าข่อยนี่ เฮ็ดกับเข่าก็เก่งเฮ็ดกับเข่าก็เก่งเว้าก็เก่ง อืมเฮ็ดหยังเก่งว้าพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย ย่องเจ้าของย่องเอาโลดเจ้าของนั่น เห็นบ่ อืมเสียงอีหล่า อีหล่านี่บ่ฮู้จักความเลยบ่มาซอยแม่เลย นั่งเบิ่งแม่เฮ็ดวิดีโอเพิ่นบ่กล้าเข้ากล้องไงเพิ่นบ่งามคือข่อยเนาะแล้วแต่เธอ คนบ่งามอย่าจะไปเว้านำเด้อล่ะ อย่าเด้อล่ะซั่นว่านี่นี่ข่อยซื้อบักแตง น้องเขาฮ้องหยังนี่
แตงกวา
แตงกวาแตงกวาหยังลูก
แตงกวาแคะ
แต่แตงกวาน้อย
No แตงกวาแคะ
แตงกวาน้อยลูกล่ะเห็นบ่ นี่มันแซ่บ โดนๆสิมีเทียได้จ้ะบ่แม่นมีซุมื้อประจำเด้มันสิมีอยู่โคก็มีอยู่แต่ว่ามันหังเพิ่นใส่แพ็คไว้ไหมจ้ะเพิ่นใส่แพ็คไว้เฮาบ่ได้เรียกเห็นบ่นี่เขาเป็นร้านเอเชียเห็นบ่สดๆเลย สดปิ๊งๆเลยจ้ะเห็นบ่อืมไปสิไว้นี่ก่อน ไว้ไว้นี่ก่อนเนาะจ้ะเนาะก็จังบ่ทันได้เก็บไปเฮ็ดกับข้าวก่อนบัดนี้ เดี๋ยวค่อยต้มอันนี้ให้อีหลาก่อน สุกแล้วหน่อไม้ก่อน หน่อไม้หน่อไม้ หน่อไม้สุกแล้ว นี่เห็นบ่คลุกไป ที่ต้มอัน ลูกชิ้นให้อีหลาคำแพงน้องแก้วก่อน แฟนคลับว่ายายเจ้าคือเว้าดูแท้ป้าดเว้าดูเว้าได้ซั่นมันพวกเจ้าว่า ผู้บ่ว่าเป็นหยังข่อยเว้าดู พี่บอกอีหยังให้ฟัง นี่น้ำห้อนก็ต้มมาแล้วนี่น้ำห้อนก็ต้มมันอายจุดหวนๆนะข่อยมาใส่ลูกชิ้นลูกชิ้นรออยู่ก็สิต้มลูกชิ้นได้บัดนี้ลูกชิ้นบ่ต้มยากแค่ข้าวเดียวก็สุก ถ้าเราต้มโดนหลายมันสิมันสิอัน มันสิแตกมันสิแตกเห็นบ่ล่ะถ้าอีหลามักต้มโดนแล้วแต่เธออัน เพราะว่าข่อยเว้าดูเป็นหยังบ่ ตอนข่อยเป็นเด็กน้อย อีแม่ข่อยแม่ ข่อยบ่ค่อยเว้าได้ตอนเป็นเด็กน้อยข่อยมีแต่ไห้ เพราะว่าหยังบ่เพราะว่าข่อยยังเว้าบ่ทันได้แหมตอนเป็นเด็กน้อยแหมข่อยก็เลยไห้เอาเห็นบ่บัดนี้อีแม่ว่า อุ้ยให้มันเว้ากันหน้าว่าซั่นว่ะ นี่หยังลูก อัน โอ้ยแม่นึกว่าอีหลาเอี่ยมคือเอี่ยมใหญ่คือเอี่ยมเสียงดังแท้ซั่นเนาะอัน
ไอ้หยังคือเอี่ยม
เอี่ยมหมายถึงเลอน่ะลูกละ
น้องสิเลยจักเทื่อ
เออนะลูกอันบัดนี้ข่อยบอกว่าซั่นจบข่อยว่าฮอดใส่ อีหลากินโกแก่กินโกแก่เลยสิได้บ่แก่ไง เห็นบ่ อัน แม่ว่าตั้งแต่เป็นเด็กน้อยข่อยบ่ข่อยบ่เว้าเด้ข่อยไห้อย่างเดียวไห้ไห้ว่าซั่นบ่อีแม่ก็เลยว่าโอ้มันบ่เว้ามีแต่ไห้ว่าซั่นเอาไก่น้อยตีปากมันก็น่าซั่นเอาไก่น้อยแม่จุ๊ๆๆๆๆปากเลย มันนี่เว้าเด้บัดนี้เว้ามันเว้าบ่หยุดบ่หย่อนเว้าอยู่หั่นน่ะจักว่าเว้าอีหยังเว้ากระดอกกระแดโอ้ยเว้าจน โอ้ยจนหลับเว้าจนลิงหลับ เพิ่นเที่ยวเว้าไปมาเพิ่นยายนอนก็หลับคือกันอืมแม่นบ่เว้าอยู่คนเดียวบัดนี้โอ้ยหงุดหลาย อันนี้ก็สิเฮ็ดอันนี้ซุปหน่อไม้พวกเจ้ากินก่อน จะซุปหน่อไม้นะคะ ไม่ได้เฮ็ดกับข้าวสู่แฟนคลับกินโดนแล้ว ไม่ได้เฮ็ดกับข้าวกัน แฟนคลับว่าให้เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ให้แน่ยายว่าซั่นว่ะ เดี๋ยวก่อนนะจ้าเด้อใจเย็นๆ เฮ็ดบ่ทันดอกจ้า มันหลาย
แม่บอกว่าแม่สิเฮ็ดอันนั้นให้น้อง
เด้ ย่าหยังลูก
ลืมจื่อไว้ละ
ไม่หยังลูกละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเทนี่ใส่จานก่อนนะจ๊ะเนาะ
แดงแดงหมูสับเลย